สวัสดีครับ
เอาวันนี้น้องกันมาทำอะไรครับ
อันนี้
ทำแพนเค้กลูก อย่าเพิ่งเทลูก เดี๋ยวก่อน น่ะทำแพนเค้กกล้วยหอมกันนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกล้วยหอมสามลูก มีไข่หกฟอง แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์
อันนี้ค่ะ มันจะเป็น
เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ
อันนี้ค่ะเป็นแบบนี้อันนี้
แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อย
ปุย
อ่าใช่ มีกล้วย แล้วก็น้ำมัน
ดี
นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่หาถ้วยตวงลำบากนะคะ อันนี้แม่น้องกันก็ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบบาทเนาะ ก็จะเป็นถ้วยตวงตั้งแต่หนึ่งถ้วย เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษหนึ่งส่วนสาม
ช่วยใหญ่
อะ
ใหญ่
เออ มีหลายขนาดเลยนะคะ ยี่สิบบาทเองเนาะ
เขา
แล้วก็ปอกกล้วยแล้วก็หั่นนะคะ ไข่ก็ ตอกใส่ชามไว้เนาะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่ในโถปั่นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวใส่กล้วยก่อนเลย อ่ะ
นี่เหรอ
ใช่ครับ น้องกันใส่แป้งเลยลูก
เหรอ
ใส่ไปในโถเลย เทลงไปเลยครับ นั่นแหละ เก่งมาก แล้วก็เอาไข่ใส่นะคะ ว้าว ใส่เกลือนิดหน่อยเนาะ อ่ะน้องกันใส่ ค่อยๆ พอแล้วครับ พอแล้วลูก เดี๋ยวมันเค็ม ไม่ตกใจนะ อ่ะ เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ น้องกันเปิดฝาลูก นี่เปิดฝานี่ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่า เทใส่ชามนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะกันเนาะ กระทะตั้งไฟนะคะ แล้วเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เอาน้ำมันเทใส่เนาะ
ใช่
อ่า ใส่นิดเดียว แล้วเราลองลองตักแป้งใส่
มันต้อง
เอาแป้งเทใส่หน่อย ก็ลองทำดู
มันเหมือนไข่
ลองทำแผ่นหนึ่งดูก่อนเนาะกัน
ดูสิมันเหมือนไข่เลย
เอ๊ะเหมือนไข่เลยเลย
เหมือนไข่
เลยครับ เนาะใช้ไฟอ่อนๆ เขาบอกว่าสักสองสามนาที โอ้ มันจะไหม้ก่อนไหมเนี่ยลูก
มันจะไม่กด
นั่นน่ะสิ แล้วค่อยพลิก ยังไม่ได้นะ ลมพัดไฟดับเนี่ย
ยัง
อันนี้เราพลิกด้านแล้วนะคะ ลืมไหม้แล้ว คือแพนเค้กที่ได้เนี่ย มันหน้าตาออกจะเกรียมๆนิดๆนะคะ
เหมือนไข่เลย
เออมัน มันเกรียมมาลูก เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนวิธีใหม่เนาะ เดี๋ยวเราลองทำแผ่นใหญ่ๆกันเนาะ <laughs> เทน้ำมันลงไป
แต่มันพูดพูด
แล้วน้ำมันพืชครับ เรียกว่าน้ำมันพืช ลองเทเทแพนเค้กลงไปดูนะ เห็นไหมล่ะ น้ำมันร้อนแล้ว
มันเหมือนไข่
อ้าว เหมือนทอดไข่เลย ยังไม่คน ยังไม่คนหรอก
ตอนเดียว
อืม
เดียว
แพนเค้กเราเป็นยังไงมั่งลูก อุ้ย ฮะ มันเป็นยังไง
ร้อน
มันไหม้อ่ะ โอ้ย ดำปีเลย
เดียวไม่น่า
ใช่ ไม่น่ากินเลยเหรอลูก
ไม่กินเลย
ว้าย เวลาทำครั้งแรกอะเนาะ ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรนะลูก แพนเค้กไปให้ใครลูก หืม
เอาให้
ไปให้ยายอ้อยเนาะ แล้วก็ทำเองป่ะลูก
ถูก
เออ การช่วยกันทำกับแม่เนาะ การชิมแล้วอร่อยไหม
อืม
อร่อยมากเลย
เคยเจอขนาด
พี่ได้ไม่ไหวนะครับ
ติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวน้องกันมาทำอาหารให้ใหม่เนาะ
เอาอาหารให้หน่อย
ทำ อ่า ทำอาหารให้ดูใหม่นะ เพื่อนๆอยากให้น้องกันทำอะไรก็บอกได้นะครับ บ๊ายบายครับ
บา
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ
ย ขอเรียกกันหน่อยนะคะ